อะไรเนี่ย โอ้โห เหี่ยวหมดเลยเนี่ย เฮ้ยพี่โม่ อย่างเดียวเลย
ฮัลโหล ว่าไงกลาง
ฮัลโหลพี่โม่แวะมาหาผมหน่อยช่วยผมด้วยเนี่ยมันเหี่ยวหมดแล้วครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเป็นไรบอกพี่ก่อนบอกพี่ก่อนเป็นไร
โอ้โหมันไม่ไหวเลยพี่เหี่ยวหมดแล้วครับเข้ามาเลยพี่ด่วนเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เข้าไปโอเคนะ
ได้ครับพี่ เอา เร็วจัง โอ้โห พี่โม่แป๊บนึงพี่
เฮ้ยเป็นไรอะ
พี่โม่เร็วเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนพี่เข้ามาก่อนเร็ว
ฮะ นะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอา ไปเอา
สวนสวยสร้างสุข รายการสนุกของคนรักต้นไม้และอยากได้สวนสวย กับคู่หูอารมณ์ดีที่จะพาทุกท่านไปพบกับหลากเรื่องราวของต้นไม้หลายสายพันธุ์ ได้ทั้งความรู้ดูสนุกเข้าใจง่าย กับเนื้อหาสาระของเทคนิคการดูแลต้นไม้ในสวนสไตล์ต่างๆ อย่างมืออาชีพ
อ้าวเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย เป็นอะไรเหี่ยวๆมา
พี่มาชี้เป้าผมทำไมเนี่ย
ฮะอ้าวแล้วอะไรเหี่ยวๆมันบอกบ่นเหี่ยวๆ
ต้นไม้เหี่ยวไม่เกี่ยวกับเป้ากางเกง
ต้นไม้
ครับเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
ใช่
แล้วไปทำอะไรมา
ก็เมื่อกี้เนี่ย จะเปิดประตูให้พี่อะผมรีบเกินกินกาแฟอยู่กาแฟมันหก
เออ เออ เออ
ก็เนี่ยเป็นกาแฟกับไข่ลวกเลยเนี่ย
อ๋อท่าทางยังไม่สุกแล้วสักทีใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห พอให้พี่พอแล้วไม่
โอ้ยเราก็อุตส่าห์รีบมาจากหน้ารามแล้วเนี่ย
โอ้
ออกลำสาลีเข้าด่วนทางด่วน
เออ
นู่นไปอ้อมตลาดไทยเข้างามวงวานกว่าจะมาถึงเนี่ย
โอ้โหพี่โมหลงอีกแล้วนี่หลงเป็น เนี่ยแมลงสาบโดนตัดหนวดเลยเนี่ย หลงไปเรื่อยเลย
เอาแล้วกลับ
โอ้เดี๋ยว โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น แป๊บหนึ่งคือดูต้นไม้ผมก่อน
ไหนอะต้นไม้
นี่ไงต้นไม้บ้านพี่อยู่ในตู้เย็นนะ
เอาดูว่าจะอยู่ข้างซักผ้า
โอ้โหเนี่ยมาดูก่อนหน่อยไอ้ต้นไม้ที่ผมซื้อมาเมื่อวานเนี่ยพี่ เหี่ยวอีกแล้ว
เนี่ยแสดงว่ายังไม่รู้จักนิสัยของต้นไม้
แสดงว่าอย่างนี้ ต้องรู้จักนิสัยของต้นไม้ใช่ไหมพี่
ใช่
พี่โม่นี่ก็ ฉลาดใช้ได้นะเขาหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยคนไม่ใช่กวางเรนเดียร์
โอ้โห แล้วไอ้ นิสัยต้นไม้เราจะรู้ได้ยังไงพี่
วิธีแรกเลย อ่าน
ไทยรัฐ
บันเทิงวันอาทิตย์หน้าหนึ่ง
โอ้
ไม่ใช่
โห
หาหนังสือมาอ่านสิหาหนังสือตามร้านหนังสือเขามีเยอะแยะ
จะไปเรื่อย อีกเยอะแยะที่พี่โม่บอกนี่มันมีสักเล่มไหมมันบอกผมหน่อยได้มีไหม
นี่ เล่มนี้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 นี่หนังสือพฤกษาพันธุ์ของอาจารย์เอื้อมพรมีสมหมาย เนี่ย
สุดยอดจริง เพียงท่านโทรมาภายใน15 นาที
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่
โอ้โห
อันนี้เนี่ยโอ้หนังสือเขาดี แล้วมีประโยชน์สำหรับมือใหม่อย่างคุณเนี่ยที่จะปลูกอะไรก็เหี่ยวเนี่ยในหนังสือเนี่ยนะ
เหี่ยวอีกแล้ว
แต่ก่อนถ้าเกิดคุณไม่ชอบอ่านเรามีอีกวิธีหนึ่งคือ
คือ
ใช้ปาก
หอนนี่นะ
บ้าเลยไปถามคนขายต้นไม้ดิ
ถามได้
ถามได้
งั้น พี่โม่เคยขายเนี่ย
แน่นอนแน่นอน
ผมถามพี่โม่ได้ปะเนี่ย
ได้เลยถามมาเลย
ในสวนผมเฟิร์นพี่นิสัยมันยังไง
เฟิร์นเนี่ยชอบอยู่ในร่ม ชอบชื้นๆแต่ไม่ชอบแฉะ
หน้าวัว
หน้าวัวเนี่ยเขาจะชอบอยู่ในร่มลำไรลำไรแต่ชอบชื้นและไม่ชอบแฉะเหมือนกัน
เอานี่เลยแคคตัสพี่
อ๋อแคคตัสเนี่ยนะชอบแดดมากๆแต่ว่ารดน้ำไม่ต้องบ่อย
ทำไม
ถ้าเกิดมันแฉะแล้วเนี่ยมันจะเน่า
โอ้พี่โม่นี่สุดยอดจริง
แน่นอน
เดี๋ยว ฉลาดอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมาอยู่ที่บ้านผมเลยเดี๋ยวผมทำกรงให้อยู่
คนไม่ใช่แพนด้า
แมว
หมาดิ
โอ้ยตกลงนี่ผมซื้อหนังสือมาอ่าน ถามคนขายแค่นี้ต้นไม้ผมก็ไม่เฉาไม่ตายแล้วเนี่ย
ยัง
ยังอีก เหลืออะไรอีกอะ
ยังต้องรู้จักสวนของเราด้วย
รู้จักสวน รู้จักยังไงอะ
เอาอยากรู้ใช่ไหม
รู้สิ
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
ไปงั้นเดี๋ยวไปดูในสวนเลย
ไปเลยเหรอ
ไปเลย โอเค
ไป
ไป
สุดยอดจริงๆพี่โม
ตรงนี้เป็นไง
ตรงเนี้ย หนาวฟันออกปากเลย โอ้พี่โม่แดดขนาดเนี้ยเปรี้ยงขนาดเนี้ยร้อนดิ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปตรงนู้นต่อ
ตรงนู้นนะ
ไปตรงนู้น
ไปเอา
แล้วตรงเนี้ยเป็นไง
ตรงนี้เหรอ ก็ร่มดีนะพี่เนาะ
โอเค เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง
ไป
ไป แล้วตรงเนี้ยเป็นไง
ตรงนี้เหรอพี่ ก็ชื้นดีนะ เนี่ยขนหน้าแข้งเนี่ยลู่ไปหมดแล้วเนี่ย
ไป
พี่โม่ นี่พี่ พาผมเดินมาทั่วเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย
เอาเราก็จะได้ดูว่าสวนของเราเนี่ยตรงไหนมันแดดบ่ายแดดเช้าตรงไหนมันชื้นตรงไหนมันแฉะเราจะได้เอาต้นไม้ของเราเนี่ยเอามาวางไว้ให้เหมาะสมกับนิสัยของต้นไม้และแต่ละต้นแต่ละพืชแต่ละพันธุ์ นอกจากว่าเรารู้นิสัยของต้นไม้แล้วนะรู้ว่าต้นไหนชอบยังไงนะสามเนี่ยเราต้องดูแลรักษาต้นไม้ของเขาด้วยรู้เปล่า
ยังไงพี่ ก็ผมก็รดน้ำอยู่เช้าเย็นทุกเช้าทุกเย็นอะ
คิดว่าพอแล้วเปล่าล่ะรดน้ำเนี่ย
รดน้ำก็คงพอแล้วมั้งพี่
แค่ว่าบอกว่ารดน้ำก็พอเนี่ยเป็นความคิดที่ผิดเหมือนคนกินน้ำอย่างเดียวเนี่ยเจริญเติบโตไหม
โอ้ไม่โต
ไม่โตใช่ไหม
ใช่
ต้นไม้ก็เหมือนกันต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องการปุ๋ยต้องการอาหาร เราก็ต้องใส่ปุ๋ยให้เขาอย่างสม่ำเสมอต้นไม้ก็จะมีความสวยงามก็อยู่กับเราต่อไปได้นานๆ
ถ้าอย่างนี้ พี่โมลองสาธิตผมดูสักหน่อยได้ไหมพี่
ได้
นะ
เดี๋ยวให้ดูนะนี่นะนี่นะ นี่เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับพี่โอ้นี่ผมเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งเลยพี่โมว่าถ้าอยากให้ต้นไม้ดอกไม้เนี่ยสวยเหมือนอย่างที่ร้านค้าพี่โม หนึ่งต้องรู้จักนิสัยของต้นไม้ว่าต้นไหนชอบแดดชอบร่มยังไง ก็หาหนังสือมาอ่านหรือถามคนขายก็ได้ ข้อที่สองต้องรู้จักสวนของเราก่อนว่าสวนของเราแต่ละที่เนี่ยมันมีตรงไหนแดดตรงไหนร่มเราจะได้เลือกวางต้นไม้ของเราได้ถูกต้องข้อที่สาม ต้องดูแลรักษา รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยมันง่ายจริงๆพี่
เข้าใจช้านะเองเนี่ย เอาหน้า
ครับ
ให้มันเร็วๆหน่อยเข้าใจเร็วๆหน่อยนะ
ครับพี่โม่ครับว่า มีอีกเรื่องนึงจะว่าจะถามพี่โม่ครับพี่
อะไรอีกอะโอ้ยเอาแล้ว
สักเรื่องพี่โม่โอ้ย
เอาแล้ว
พี่โม่ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวโทรหานะพี่โม่
อะไร
ว่านะที่สวนผมอะ มันมีอะไรแปลกอะ กลางวันนะแดดเปรี้ยงๆนะพี่ ลมก็ไม่มีอะ พี่ดูดิใบไม้มันไหวเองได้อะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยไหนพลังงานอะไรที่คุณว่า อันนี้นะมานี่ เดี๋ยวนี้
พี่โมพี่ใจเย็นครับอย่าลบหลู่
นี่ หอย
อ้าว
นี่หอยเห็นไหมเนี่ย
มาได้ไง
มันมาจากต้นไม้คุณเนี่ย